ท่านนัก golf ครับมีอีกหนึ่งคำถามถามเข้ามาว่าเคยเป็นไหมครับโปรถุงมือขาด ถุงมือขาดตอนตีเนี่ยแล้วส่วนใหญ่จะขาดเนี่ยคือจะขาดตรงช่วงนิ้วก้อยลงมาตรงช่วงเนี้ย นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเวลาขึ้นไปแล้ว grip มันหลุดมือนะครับขึ้นไปวงสวิงเนี่ยพอเห็นจังหวะนี้ปุ๊บ grip เนี่ยมันเหมือนมันแทบจะหลุดมือนะครับมือเราล็อกไม่อยู่แล้วเราก็จะมีอาการจับมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ค่อยตีลักษณะนี้มันทำให้ถุงมือตรงนี้มันเสียดสี ถุงมือด้านตรงนิ้วก้อยตรงนี้นะครับมันเสียดสีกับถุงมือแล้วมันทำให้ขาด หรือในอีกแง่หนึ่งก็คือว่าไม้ golf เรามันมีการเคลื่อนที่หน้าไม้นะครับถ้า grip เราเคลื่อนที่หน้าไม้เราจะเคลื่อนที่เองโดยธรรมชาติเพราะฉะนั้นมันมีอาการผิดพลาดเกิดขึ้นจากการจับ grip ส่วนใหญ่คนที่มีอาการแบบนี้เนี่ยนะครับคือเราจะจับ grip เนี่ยค่อนข้างไปอยู่ในช่วงฝ่ามือ ลักษณะนี้ มากกว่าอยู่ใน นิ้วมือ นะครับถ้าเราจับ grip อยู่ในฝ่ามือลักษณะนี้นะครับแล้วเรากำ grip ลงไป นะครับโอกาสที่เราขึ้นไม้มา แล้ว ไม้จะหลุดมือสูงมากเพราะว่าสามนิ้วล่างเราไม่ได้ล็อกอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นผมเน้นเสมอนะครับที่เคยคุยเรื่อง basic การจับ grip ก็ตามนะครับว่าจริงๆแล้ว grip เนี่ยควรจะต้องอยู่ในร่องนิ้วมือก่อน นะครับพอเราจับอยู่ในร่องนิ้วมือลักษณะนี้นะครับพาดช่วงประมาณตุ่มมือนิ้วก้อยนะครับ จากนิ้วก้อยนะครับพาดลงไปตรงกลางนิ้วนางแล้วก็เกือบปลายนิ้วชี้แล้วเราค่อยกำเราจะรู้สึกว่าล็อก อยู่ด้วยแค่สามนิ้วนี้ สามนิ้วล่างเนี่ยจะทำให้เราสามารถ control อยู่แล้วแล้วเราจับให้ค่อนข้างกระชับนิดนึง แล้วค่อยเอาสองนิ้วนี้ นะครับนิ้วชี้กับนิ้วโป้งมามาจับ แล้วให้รู้สึกว่าคนที่มีอาการหลุดนะครับลองจับ short thumb หรือว่าจับนิ้วโป้งให้สั้นลงมานะครับจะสามารถควบคุมหน้าไม้ได้มือซ้ายสำคัญมากนะครับสำหรับการจับ grip เพราะว่ามันควบคุมหน้าไม้แล้วค่อยเอามือขวามา match นะครับ เราจะรู้สึกว่าเฮ้ย การจับ grip เรามันกระชับ นะครับแล้วขึ้นไปเนี่ย รับรองเลยว่าไม่มีการหลุดนะครับสามนิ้วล่างเรายังล็อกอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถุงมือมันจะไม่เสียดสีกับไม้ที่หลุดละ ลองทำดูนะครับจับ grip ใหม่สามนิ้วล่างล็อก นะครับจับให้ดี อ่าพอรู้สึกกระชับนะครับ short thumb นิ้วโป้งเข้ามา อยู่ชิดไปแล้วตีออกไป ลักษณะนี้โดนดี มือไม่หลุดนิ้วไม่หลุดนะครับแล้วรับรองว่าหน้าไม้คุณก็จะไม่เลื่อนและตีตรงมากขึ้นแน่นอนครับ